ลูกบิวหน่อยค่ะยังไงคะ
เราไปที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะ เอฟ ซี ของสายฟ้า-พายุจะต้องร้องกรี๊ดแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ชมพาไปประเดิมละครเรื่องแรกแล้วนะคะ ละครเรื่องนี้มีชื่อว่าซุปตาร์ สองห้าห้าศูนย์ ค่ะ นอกจากจะเป็นผู้จัดแล้ว ยังเป็นผู้กำกับ และยังเป็นนักแสดงนำอีกด้วยนะคะ เท่านั้นยังปังไม่พอเพราะว่าพี่ทั้งสองคือระดมเอาซุปตาตัวจริงเสียงจริง ทั่วฟ้าเมืองไทยมาเล่นละครเรื่องนี้เลยค่ะ ซุปตาแรกที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ พี่ชมพู่อารยานั่นเองนะคะ ที่เจ้าตัวถึงขั้นออกปากว่า ละครของหัวหน้าเคนทั้งทีจะไม่เล่นก็ไม่ได้เลยพร้อมก็บอกว่า ขออุ้มท้องลูกสาววัยหกเดือนนะคะ มาเข้าฉากด้วย เท่านั้นยังไม่พอค่ะยังควงลูกแฝดอย่างน้องสายฟ้า-พายุนะคะ มาประเดิมงานละครเป็นครั้งแรกด้วย เห็นว่าเบื้องหลังในบรรยากาศทำงานคือสนุกสนานมากนะคะ พี่สายพี่พาคือ acting ชนะเลิศนะคะลูก และที่สำคัญในวันถ่ายทำนะคะ ก็ได้คุณเต้ยจรินพรมาอาสาเป็นพี่เลี้ยงช่วยดูแลเด็กๆ พร้อมทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วย เห็นภาพแล้วดูสิคะเนี่ยสนุกสนานกันเชียวนะคะ ทั้งผู้จัดผู้กำกับนักแสดงจะ happy แค่ไหน เราไปฟังเสียงพี่ๆกันค่ะ
โอ้โห เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับ ถ่ายถ่ายมาก็หลายคิวแล้ว เมื่อคืนเป็นซีนที่ตื่นเต้นที่สุดครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงดีกับทุกอย่าง ตื่นตื่นเต้นไหมแอนตื่นเต้นไหม
สนุกดี
สนุกดี
แอนไม่ได้ทำอะไรเลยไงดูเคนเขาแบบจัดการกับเด็กไปอ่ะ
เป็นไงครับมีนวันนี้
ครับก็มีกับพี่แอนก็นั่งอยู่ห้องแต่งตัวข้างล่างแล้วก็ได้ยินเสียงพี่เคนกับน้องๆ ตะโกนลงมาจากข้างบนฮะ
ก็ตอนแรกก็แอบอ่านบทก็แอบกังวลนิดนึงเสร็จเราก็เลยเออโทรคุยกับพี่เคนพี่เคนก็บอกว่าเออไม่เป็นไรก็คือมายังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวค่อยแบบ
อ่า อ่า
นั่นแหละมายังไงก็อย่างนั้นก็
ไปตามสภาพ
ก็เลยไม่อ่านบทเลย โอ้ไม่ต้องใจอ่อนเลยป้าแบบคนอื่นเขาก็เล่นกันหมดแล้วทำจะไม่มีเราได้ยังไง่
นี พูดดีอ่ะ
ถูกว่า
พูดดีอ่ะ
คุยเรื่องของเรื่องคือคุยกันแล้วหัวหน้าเล่าให้ฟังว่าหัวหน้ากำลังจะทำแล้วก็บอกอ้าวแล้วทำไมหัวหน้าไม่ชวนเราเล่น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ่
ใช บอกเออ
เสนอตัวเองเลยอย่างนี้
เสนอตัวเองแล้วก็เสนอลูกด้วยบอกว่าถ้าจะเอาเราก็คือต้องไปทั้งแพ็ค
โอ้ยดีใจมาก มากันแพ็คแบบสี่คนเลย ดีใจที่สุด
ที่เห็นเนี่ย คือเป็นส่วนหนึ่งนะก่อนหน้านี้เขาก็มีอะไรที่เขาแบบสะสมระหว่างทางมาอีกเยอะเลยอะค่ะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าจะมีใครมาเซอร์ไพรส์ให้ ในเรื่องนี้อีก
ก็ฝากด้วยค่ะเออลูกชายเป็นเด็กขี้อายค่ะ ลูกชายไม่ชอบการแสดงลูกไม่ค่อยชอบการแสดงแกเป็นเด็กขี้อายค่ะก็ฝาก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 ชมฉากนี้ด้วยค่ะ
แม่สวย น่าดูเนอะ
ดูแล้วว่า
จริง น่าดูเลยนะคะ แฟนคลับของพี่สายพี่พานะคะ รอติดตามกันได้สำหรับละครเรื่องซุปตา สองห้าห้าศูนย์ นะคะ